หลุดภาพ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra สี Mystic Bronze สุดงามมากับเลนส์ Periscope Zoom ห้าสิบ เท่า หลังจากเป็นข่าวลือกันอยู่นานนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพหลุดอย่างเป็นทางการของมือถือ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ออกมาแล้ว โดยรอบนี้หลุดมาแค่ดีไซน์ด้านหลังเท่านั้น แต่เห็นแค่นี้ก็สามารถบอกได้เลยนะครับว่าเครื่องมันสวยมากๆเลย คนที่ทำภาพนี้หลุดออกมานะครับไม่ใช่แหล่งข่าวที่ไหน แต่เป็นเว็บไซต์ของ Samsung ประเทศรัสเซียแทน ซึ่งคนที่ไปเจอก็คือนาย Max Weibach นั่นเอง โดยจากภาพจะเห็นว่า Galaxy Note ยี่สิบ Ultra จะมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัว บวกกับ Laser Auto Focus ที่จะเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการโฟกัสให้ดีกว่าเดิม และจากภาพที่หลุดมานะครับจะเห็นว่า Galaxy Note ยี่สิบ Ultra น่าจะมาพร้อมกับเลนส์ซูม Periscope ที่สามารถดันระยะซูมแบบดิจิตอลได้ไกลๆถึง ห้าสิบ เท่าด้วย คาดว่ารอบนี้นะครับมือถือซีรีส์ Galaxy Note ยี่สิบ น่าจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่น ได้แก่ Galaxy Note ยี่สิบ Galaxy Note ยี่สิบ Plus และ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra โดยสเปคคร่าวๆของสมาร์ทโฟนซีรีส์นี้ที่หลุดออกมาก็คือจะใช้ชิป Exynos เก้าเก้าสอง จอความละเอียด คิว เอช ดี Plus ที่มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และแรมสูงสุด สิบหก กิกะไบต์ ซึ่งหากไม่มีอะไรผิดพลาด Samsung น่าจะเปิดตัว Galaxy Note ยี่สิบ Series ในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ